ดูน้องแมวนะคะ อยากนั่งรถไปกับคุณพ่อ แมวโกนจาไม่ลงค่ะ เห็นไหมคะ ยังนั่งอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ ไม่ยอมลง จะไปด้วย ไม่ลงเลยค่ะ ว่าไงคะ ไม่ลงเหรอคะ คุณลูก คุณลูก สีดำนี่มีสองตัวนะคะ ต้องดูก่อนนะคะว่าเขาหางขอด อ๋อ ถ้าหางขอดเขาชื่อน้องมันนะคะ หางตรงเขาชื่อเผือก อันนี้ชื่อน้องมัน ไปโน่นแล้วค่ะ ไปกลิ้งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ไปโน่นแล้วค่ะ ไปโน่นแล้วค่ะ ดูค่ะ น้องไก่ค่ะ อยู่บนหลังคาค่ะ ไม่ยอมลงมาข้างล่างเลยค่ะ ดู จะไม่อยู่ข้างล่างซะแล้วค่ะ ตัวล่างนี่คือชื่อน้องน่ารักค่ะ ด้านบนนะคะ ชื่อน้องแดงแล้วก็ตัวเมียคือน้องโมโม่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือแม่พุงพุ้ยค่ะ แมวโกนจาสองตัวนี้คือลูกของแม่พุงพุ้ยนะคะ ที่เดินมาขาวแล้วก็มีด่างน้ำตาล อันนี้คือชื่อบัวตูมค่ะ นี่นะคะ น้องไก่ค่ะ อันนี้คือคุณพ่อตากแอบข้าวไว้นะคะ เพราะว่าเป็นแอบข้าวซื้อมาใหม่ แต่ว่าต้องตากแดดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะขึ้นรานะคะ ที่ผ่านมาฝนตกนานนะคะ หลายวัน ก็เลยทำให้ชื้นนะคะ เอามาตากแดดสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ น้องแมวนะคะ พอเขาเจอแดดเขาก็จะมาอาบแดดนะคะ